เมนูหยังคะนี่ เมนูหยังคะ
หมูผัดหน่อไม้ดอง น้ำอ๊อเจ๊าะ พอได้ราดข้าว
หมูผัดหน่อไม้ดอง น้ำอ๊อเจ๊าะ <laughs> พอได้ราดข้าวว่าซั่นพี่น้อง มื้อนี้ลูกชายแม่ยายแหววเข้าครัวเฮ็ดกับข้าวสู่แม่กินกับพ่อ บ่ฮู้ว่าสิออกมาเป็นหยัง หมูผัดหน่อไม้ น้ำอ๊อเจ๊าะว่าซั่นลาวว่า ขั้นตอนแรกลาวก็สิผัดพริกซะก่อนแม่นบ่ เจียวพริกบ่
แม่น เจียวพริกก่อน
เอาหน่อไม้ลงผัด
แม่น เพราะว่าหมูมันสุกเร็วอยู่แล้ว
ขั้นตอนที่สอง หน่อไม้ลงผัด
มักแห้งก็ผัดแห้ง
มักแห้ง มักแห้งก็ผัดแห้ง
แม่น
อันนี้มักน้ำอ๊อเจ๊าะ
เอาไว้ราดข้าว
เอาไว้ราดข้าว เมนูเด็ดค่ะพี่น้อง ยายแหววก็เฮ็ดนำบ่เป็นดอก สูตรนี้มีแต่ลูกชายเพิ่นเฮ็ดเป็น ยายแหววก็สิถนัดกับข้าวอีสาน โอ้ คือเหลืองเป็นตาแซ่บแท้ บัดนี้เอาหมูลงผัดบัด
หมูเราปรุงเรียบร้อย
หมูปรุงเรียบร้อยแล้วติ
ปรุงแล้ว ใส่น้ำตาล เครื่องปรุงตามที่เฮามัก
อ๋อ โอ้ย คือเข้มข้นเป็นตาแซ่บแท้ ใส่น้ำเจาะเลย ปิดฝาไว้จักหน่อย รอให้หมูสุกบ่
แม่น รอให้หมูสุก
รอให้หมูสุก ปิดฝารอให้หมูสุกจักหน่อยค่ะพี่น้อง เปิดเบิ่งกันนะ มันเดือดส่ำใด
เฮาสิคนให้มันสุกเลยก็ได้
กับพริกมันสุกไปนำ ซิมเบิ่งกันนะ นัวบ่
เดี๋ยวต้องรอน้ำปลา ใส่กระทะมันสิผัดง่ายกว่านี้
ขั้นตอนสุดท้ายเติมพริก พริกที่ซอยกับใบมะกรูด ใบมะกรูดที่หั่นเสร็จ เอาลงผัดใส่กัน จืดก็เติมน้ำปลา โอ้ คือเป็นตาแซ่บแท้ค่ะพี่น้อง ตักเสิร์ฟบ่
ตักเสิร์ฟ
พร้อมตักเสิร์ฟเลยค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ โอ้ย สีสันน่ากินเลย
พร้อมเสิร์ฟครับ
โอ้ พี่น้อง มันเป็นตาแซ่บแท้ค่ะ เบิ่งแน่เนี่ย ค่ะ ก็สำหรับคลิปเฮ็ดกับข้าว เมนูหยังก่อ
หมูผัดเครื่องแกงหน่อไม้ดอง
เมนูหมูผัดเครื่องแกงหน่อไม้ดองมื้อนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บกะพิจารณาเอาเองก็ล่ะค่ะพี่น้อง ยายแหววว่าคิดว่าสิแซ่บอยู่ดอก ค่ะ โอเคเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ คลิปหน้า มื้อหน้าก็พ้อกันกับยายแหววอีกคือเก่า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ